ก็สวัสดีนะครับ ขอเปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับ ประจำวันอังคารนะครับที่ 9 เมษายนนะครับ ขอเริ่มที่ KK นะครับ ทางฝ่ายคาดว่า KK นะครับจะมีกำไรสุทธิในไตรมาส 1นะครับ 1,100 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นถึง 99% เทียบไตรมาสเดียวกันปีก่อนนะครับ และ 8% เทียบไตรมาสก่อนนะครับ เป็นสถิติสูงสุดใหม่รายไตรมาสนะครับ โดยทางฝ่ายคาดว่ารายได้จาก ภัทรนะครับจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กำไรของ KK เติบโตขึ้นนะครับ เนื่องจากมูลค่าการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นมากในไตรมาส 1และจะทำให้กำไรจากการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทางด้านธุรกิจธนาคารนะครับ ถึงแม้ว่าสินเชื่อจะยังคงเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ KK ก็มี NPL เพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้ไตรมาสนี้ KK จะมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น ในขณะที่รายได้จากการขายสินทรัพย์รอขายนะครับในไตรมาส 1จะลดต่ำลงจากไตรมาสก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นปกติที่การขายสินทรัพย์ จะทำได้ดีในไตรมาส 4นะครับและลดต่ำลงในช่วงไตรมาส 1นอกจากนี้รายได้ของภัทรที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ทำให้ค่าใช้จ่ายของ KK นะครับเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับทำให้เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส 4ที่ผ่านมานะครับกำไร สุทธิของ KK จะเพิ่มขึ้นไม่มากนักนะครับ ทางด้านการปล่อยสินเชื่อของ KK นะครับทางฝ่ายคาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องนะครับโดยณสิ้นไตรมาส 1คาดว่าสินเชื่อของ KK จะเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 55นะครับประมาณ 4% ซึ่งมีการชะลอตัวลงในช่วงเดือนมีนานะครับหลังจาก2เดือนแรกนะครับ KK ปล่อยสินเชื่อเพิ่มได้แล้ว 2.9% แต่ก็ยังเป็นระดับการเติบโตที่เป็นระดับต้นๆของกลุ่มธนาคารนะครับ อย่างไรก็ตามเริ่มเห็นสัญญาณการเพิ่มขึ้นของ NPL ในส่วนสินเชื่อเช่าซื้อนะครับแต่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถเก่านะครับไม่ได้เกิดจากสินเชื่อรถใหม่ที่มาจากโครงการรถคันแรก ในไตรมาส 2นะครับภัทรจะมีการบันทึกรายได้ค่าธรรมเนียมนะครับจากการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินและผู้รับประกันการจัดจำหน่ายกองทุน BTS GIF นะครับที่มีมูลค่าการระดมทุนนะครับสูงถึง 62,500 ล้านบาท จากจำนวนหน่วยลงทุนนะครับ 5,788 ล้านหุ้นนะครับที่ราคาเสนอขาย 10.80 บาท ซึ่งจะทำให้ KK นะครับมีการบันทึกรายได้ค่าธรรมเนียมจากภัทรสูงถึงประมาณ 323 ล้านนะครับและจะทำให้ผลประกอบการ KK ในช่วงไตรมาส 2 เติบโตต่อเนื่องจากไตรมาส 1นะครับและเป็นไปได้ที่กำไรสุทธิในช่วงไตรมาส 2 จะเป็นไตรมาสที่ KK มีกำไรสุทธิสูงที่สุดในปี 56 ผลจากการควบรวมกับภัทรนะครับและการรับรู้รายได้จากภัทรเต็มปีนะครับทำให้ทางฝ่ายคาดว่า KK จะเป็นกำไรสุทธิ ปี 56 นะครับที่ 4,800 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 42% นอกจากนี้นะครับ KK ยังเป็นธนาคารที่มีความน่าสนใจจากการจ่ายปันผลสูงนะครับโดยคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลปี 56 ที่ 3.50 บาทนะครับ ส่วนครึ่งหลังปี 55 นะครับประกาศจ่ายบาท 40 นะครับโดยจะมีการขึ้น XD ในวันที่ 5 พฤษภาคมแล้วก็จ่ายวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับคงราคาพื้นฐานของ KK ที่ 77 บาทแนะนำทยอยซื้อครับ
ค่ะก็ในส่วนของ SMT นะคะตัวนี้เนี่ยในแง่ของผลประกอบการเนี่ยคาดว่าน่าจะฟื้นตัว ช้าสุดในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะคะ แนวโน้มใน quarter 1เองเนี่ยคาดว่ายังขาดทุนอยู่นะคะเนื่องจากตัวของกลุ่ม IC เองเนี่ยการใช้กำลังการผลิตเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ถึงจุดคุ้มทุนนะคะก็ run สักประมาณ 4-50% เท่านั้นนะคะส่วน MMA เนี่ยแม้ว่ากำลังการผลิตเนี่ยจะ run อยู่ที่เกินจุดคุ้มทุนก็ตามนะคะแต่เนื่องจาก MMA เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากฮาร์ดดิสก์นะคะซึ่งมี margin ที่ค่อนข้างต่ำนะคะทำให้ภาพรวม ผลประกอบการของ quarter 1เนี่ยจะยังขาดทุนอยู่นะคะส่วนเงินประกันเนี่ย ในปี 2554 เนี่ยมีบันทึกไว้อยู่ 1,572 ล้านนะคะได้รับคืนมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ย 1,293 ล้านนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อสรุปผลนะคะซึ่งคาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะสรุปได้ทั้งหมดนะคะสำหรับปี 2556 เองเนี่ย คาดว่าผลประกอบการเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังกลับมาผลิตได้เต็มที่นะคะแต่การผลิตได้เต็มที่เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วง quarter 2เป็นต้นไปนะคะหลังกลุ่ม IC เนี่ยกลับมาใช้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจาก ในช่วงแรกเนี่ยก็เกิดความล่าช้าในเรื่องของการติดตั้งเครื่องจักรใหม่นะคะทางฝ่ายปรับลดประมาณการลง 19% จากเดิมนะคะยอดขาย 9,580 ล้านบาทนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะ การใช้กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะคะรวมถึงสัดส่วนยอดขายในกลุ่ม IC ที่มากขึ้นนะคะแนวโน้ม Margin ในปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับฟื้นตัวได้นะคะกำไรจากการดำเนินงานปกติเนี่ยคาดอยู่ที่262ล้านนะคะตัวนี้เนี่ยแนะนำทยอยขายนะคะราคาพื้นฐานก็คือ 8.15 บาทนะคะ
Preview ตัวปตท.สผ.นะคะ ก็คาดว่า Core Business จะอยู่ที่ประมาณ 14,580 ล้านบาทนะคะ ลดลง Q on Q อันนี้คือคาดการณ์ไตรมาส 1 ปี 56 นะคะ ก็แต่มีรายการพิเศษเข้ามาเป็น non recurring เนี่ยอีกประมาณ 3,450 ล้านบาท รวมแล้วเราก็คาดว่าจะมีกำไรสุทธิออกมา 18,000 กับ 30 ล้านบาทนะคะ ดีขึ้นทั้ง year on year Q on Q นะคะ ดูว่าถึงแม้ว่าในช่วงใน quarter 1เนี่ยที่มองว่า core business จะลดลงเพราะว่ามีปริมาณการจำหน่ายแก๊สที่ลดลงนะคะ เนื่องจากมีการ shutdown ในตัวแหล่งแก๊ส MTJDA นะคะ แล้วก็มีการลดลงการผลิตลดลงในแหล่งยาดาน่าด้วยนะคะ แต่ว่ามี extra item เข้ามา ก็น่าจะมี benefit เข้ามาอีกประมาณ 3,450 ล้านบาท ในเรื่องของตัว Cove Energy นะคะ มีบริษัทที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่คือ Anadarko กับตัว Videocon เนี่ย ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้มีการเปิด <coughs> ให้มี bidding ตัวหุ้นของเขา คือเขาต้องการลดสัดส่วนการถือหุ้นนะคะ อย่างเจ้าละ 10% นะคะ ก็มีการปิด bid เรียบร้อยแล้ว สผ.ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายหนึ่งที่เข้าไปถือหุ้นตอนนั้นที่เข้าไปซื้อ Cove Energy มีสิทธิ์ที่จะ สรุปการซื้อขายได้อีก ถ้าเกิดว่าเขามีถ้า Anadarko กับตัว Videocon เนี่ยหลังจากสรุปแล้วว่า มีผู้ bidding ที่เป็นราคาสูงสุดเข้ามา ก็จะต้องมีการให้สิทธิ์กับตัวสผ.พิจารณาว่าสผ.จะซื้อตัวสัดส่วนนั้นเพิ่มหรือเปล่านะคะก็มีความเป็นไปได้อาจจะซื้อเพิ่มหรืออาจจะไม่ซื้อเพิ่ม ถ้าเกิดซื้อเพิ่มก็ถือสัดส่วนใน Cove Energy มากขึ้น ถ้าไม่ได้ซื้อเพิ่มก็ถือว่าอีก 10%จากทั้งของ Anadarko กับตัว Videocon เนี่ยเข้ามาก็จะมีpartner รายใหม่เข้ามานะคะ สำหรับใน โครงการมอนทาร่าเนี่ยคาดว่าจะเลื่อนไปเป็นปลายเมษาหรือต้นพฤษภานะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีเรื่องพายุไซโคลนอยู่นะคะคาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบกับบริษัทมากนักนะคะ ใน เรื่องตัวสอบประมาณการกำไรสุทธิปี 2556 เนี่ยเรามองว่าถึงแม้ว่าจะมีการ delay ในแหล่งมอนทาร่านะแต่ก็ยังได้รับชดเชยการผลิตแก๊สเต็มที่ของแหล่ง MTJDA แล้วก็ยานาดาแล้วก็เยตกุล รวมทั้ง S1 กับตัวเวียดนาม 16-1 ก็มีปริมาณการ ผลิตมากขึ้นนะคะ เราก็มองคาดการกำไรคาดการปริมาณการจำหน่ายทั้งปีอยู่ที่ 31,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะ ก็โตขึ้นประมาณ 12.35%นะคะ ราคาพื้นฐาน 188 บาทแนะนำซื้อนะคะ
เป็น preview ของตัว Precious นะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยถ้าดูจากการดำเนินงานปกตินะครับเราก็ยังมองว่าน่าจะขาดทุนนะครับแต่เนื่องจากจะมีกำไรพิเศษเกิดขึ้นนะครับแต่นี้เนี่ยถ้าเรามาดูในเรื่องของการทำสัญญาเช่าเรือนะครับในปี 56 เนี่ยเราจะพบว่าการทำสัญญาเช่าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยที่ครั้งก่อนรายงานว่าอยู่ที่ 17.33% เนี่ยขึ้นมาเป็น 22.22% ในปี 56 นะครับจากจำนวนวันเดินเรือทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากอุตสาหกรรมเดินเรือเนี่ยยังไม่มีการฟื้นตัวนะครับเราจะเห็นว่าค่าระวางเรือที่ทำสัญญากับปรับตัวลดลงนะครับ 9% นะครับจาก ครั้งก่อนเนี่ยที่แจ้งไว้ว่าอยู่ที่ 11,168 เหรียญนะครับมาเหลือแค่เพียง 10,115 เหรียญนะครับ โดยถ้าหากเราดูในเรื่องของการทำสัญญาต่อเรือ สัญญาเช่าเรือนะครับตั้งแต่ปี 56 ถึง 59 นะครับเขาได้มีการทำสัญญาเช่าไปแล้วเนี่ย 15.3% ของวันเดินเรือทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่าระวางเรือเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 12,445 เหรียญต่อวันนะครับสำหรับในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาส 1เนี่ยเราคาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่404 ล้านบาทนะครับ440 ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็จากการบันทึกรายการพิเศษเกือบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหากดูเฉพาะการดำเนินงานจริงๆเรามองว่าน่าจะขาดทุนอยู่ที่สักประมาณ15 ล้านบาทนะครับโดยในไตรมาส 1เนี่ยถ้าเรามาดูในเรื่องของตัวดัชนี BDI เนี่ยยังพบว่าตัวดัชนีเองเนี่ยยังคงปรับตัวลงถึง 16% เทียบ Q on Q นะครับมาเฉลี่ยอยู่ที่ 796 จุดนะครับซึ่งการปรับตัวลดลงเนี่ยจะมาจากเรือบรรทุกขนาดใหญ่เกิน 100,000 ตันนะครับที่ปรับตัวลดลงไปถึง 32% เทียบ Q on Q นะครับแต่หากดูเรือขนาดใกล้เคียงกับ Precious Shipping นะครับก็ยังพบว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 5-7% เทียบ Q on Q นะครับแล้วก็คาดว่าในไตรมาสนี้เนี่ยค่าระวางเรือน่าจะปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยนะครับประมาณสัก 2-3% มาอยู่ที่ประมาณ 7,750 ล้าน7,750 เหรียญต่อวันนะครับแต่หากเทียบ year on year เนี่ยจะลดลงอยู่สักประมาณ 7% นะครับแต่จำนวนเรือเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากปีที่แล้ว 29 ลำมาเป็น 38 ลำนะครับในปีนี้นะครับก็คาดว่าตัวรายได้ค่าระวางเรือเองเนี่ยจะเติบโตถึง 24% เทียบ year on year นะครับแต่เนื่องจากต้นทุน เดินเรือเนี่ยก็ยังคาดว่าทรงๆนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่อง ขายและบริหารรวมไปถึงอาจจะมีการยกเลิก การ write off นะครับ ค่าใช้จ่ายในการจัดหาเงินกู้นะครับเนื่องจากเขามีการยกเลิกวงเงินกู้ของเรือลำที่348ไป1ลำนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในไตรมาสนี้เนี่ยเขาจะมีการบันทึกนะครับรายการพิเศษจากการยกเลิกสัญญาต่อเรือซีเมนต์1ลำนะครับแล้วก็การแปลงหนี้สัญญาต่อเรืออีก3ฉบับอันนี้คาดว่าน่าจะมีกำไรจาก การทำรายการพวกนี้เนี่ยเข้ามาประมาณสัก15ล้านเหรียญนะครับหรือราว450ล้านบาทก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ในไตรมาส1เนี่ยน่าจะยังคงรายงานกำไรสุทธินะครับสำหรับในไตรมาส2ครับเรามองครึ่งปีแรกเนี่ยค่าระวางเรือน่าจะมีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับเนื่องจาก BDI เนี่ย จากที่เคยลงไปอยู่ประมาณ700ถึง800จุดนะครับ ก็กลับขึ้นมาอยู่เกือบ900กว่าจุดในตอนนี้นะครับก่อนที่จะอ่อนตัวลงไปบ้างนะครับเมื่อวัน ที่4เนี่ยลงมาอยู่ที่866จุดเรามองว่าอันนี้เนี่ยจะมีผลต่อการ ค่าระวางเรือนะครับในครึ่งปี ครึ่งแรกนะครับของไตรมาส2นี้นะครับซึ่งตามดัชนีที่มันปรับตัวดีขึ้นนะครับทางฝ่ายยังคงคาดการกำไรจากการดำเนินงานนะครับว่าจะอยู่ที่348ล้านนะแต่เนื่องจากจะมีการบันทึก รายการพิเศษนะครับจากตะกี้ที่บอกนะครับแล้วก็ยังมีการแปลงหนี้สัญญาต่อเรืออีก1ฉบับนะครับที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่นะครับเราก็มองว่ากำไรก่อนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจะขึ้นไปได้ถึง 1,059 จุดนะครับเราได้มีการปรับนะครับการอิง Price per book จาก1เท่ามาเป็น 1.25 เท่านะครับอันนี้ก็จากทิศทางการดำเนินงานที่เริ่มดีขึ้นนะครับราคาพื้นฐานก็ปรับเป็น 18.60 บาทนะครับก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นทยอยซื้อนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นอัปเดตนะครับในเรื่องของตัว BECL นะครับ ไตรมาส1เนี่ยก็จะเริ่มรับรู้กำไรจากตัว TTW นะครับแล้วก็จะมีการบันทึกรายการพิเศษด้วยนะครับทีนี้ถ้าหากเรามาดูในเรื่องของปริมาณรถที่ใช้ทางด่วนก่อนนะครับเราจะพบว่า ในเดือนมกราคมกุมภานะครับ ยอดที่ใช้ทางด่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 2.58% แล้วก็ 0.21% เทียบ year on year นะครับเมื่อรวม 2 เดือนแรกแล้วเนี่ยการเติบโตจะโตอยู่ที่ 1.39% เทียบ year on year นะครับมาเฉลี่ยอยู่ที่ 1.106 ล้านคันนะครับแต่หากดูปริมาณรวมนะครับก็คือทุกวันเลยเนี่ยจะพบว่าลดลงไปประมาณ 0.3% สาเหตุก็คือ ปีที่แล้วนะครับกุมภามี 29 วัน ปีนี้มี 28 วัน ก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ปริมาณลดรวมเนี่ยปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับสำหรับในไตรมาส 1นะครับตามที่ BECL ได้แจ้งไว้ว่าจะเข้าถือหุ้นตัว TTW เพิ่มขึ้นอีก 11% เป็น 20.24% เนี่ยเขาได้ทำรายการไปเมื่อวันที่ 7 กุมภานะครับอันนี้ก็จะทำให้ BECL เนี่ยเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากตัว TTW เข้ามานะครับแล้วก็ TTW เองเนี่ยได้มีการจ่ายเงินปันผลเข้ามาที่ 30 สตางค์ต่อหุ้นนะครับอันนี้ก็จะสร้างกระแสเงินสดให้กับตัว BECL เนี่ยถึง 242 ล้านนะครับนอกจากนี้การถือหุ้นเพิ่มนะครับจนมีฐานะเป็นบริษัทร่วมนะครับเขาจะต้องมีการประเมินราคาเงินลงทุนในส่วนของ 9.24% แรกนะครับที่เขาถือก่อนหน้านี้นะครับซึ่งจากการประเมินใช้ราคาตลาดในวันที่เกิดรายการซื้อขายนะครับ BECL เนี่ยจะมีการบันทึกกำไรจากการตีมูลค่าเงินลงทุนเข้ามาสูงถึง 2,810 ล้านบาทนะครับในไตรมาส 1 นี้นะครับในส่วนของตัว CK Power ที่อยู่ระหว่าง การเตรียมเสนอขาย IPO นะครับ BECL ก็ถือหุ้นอยู่ 30% นะครับภายหลังการเสนอขายเนี่ยสัดส่วนจะลดลงเหลือ 23% นะครับโดยในระหว่างการขายนะครับ BECL เนี่ยจะนำหุ้นของตัวเองออกมาขายด้วย 20.6 ล้านหุ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้มีการบันทึกกำไรพิเศษจากการขายตัวCK Power เข้ามาอีกก้อนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนว่าในเรื่องของราคา IPO เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในเรื่องของการปรับขึ้นค่าทางด่วนนะครับ เขาจะได้รอบของการปรับขึ้นค่าทางด่วนนะครับโดย BECL เนี่ยจะได้ปรับขึ้น 1 กันยานะครับแล้วก็ NECL เนี่ยจะได้ปรับขึ้นวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับดูจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเราพบว่ารถยนต์4ล้อซึ่งเป็นรถที่ใช้ทางด่วนมากที่สุดเนี่ยคาดว่าจะได้ปรับขึ้นประมาณ ได้ปรับขึ้น 5 บาทต่อคันนะครับทั้งในส่วนของ BECL แล้วก็ NECL ในขณะที่ 6 ล้อถึงมากกว่า 10 ล้อเนี่ยจะได้ปรับขึ้น 5 ถึง 15 บาทนะครับเรามองว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยสนับสนุนการเติบโตนะครับ ในปี 57 ได้นะครับเราก็มีการปรับประมาณการขึ้นนะครับในส่วนของปี 56 นะครับส่วนแรกเลยก็คือปรับปริมาณการจราจรที่ใช้ทางด่วนขึ้นจาก 2.4% เป็น 3% นะครับเนื่องจากปริมาณรถใหม่ที่ยังออกสู่ท้องถนนนะครับแล้วก็ปัญหาการจราจรบนถนนปกติแล้วก็การบันทึกนะฮะกำไรพิเศษนะครับจากการตีมูลค่าเงินลงทุนของตัว TTW เข้ามาอีก 2,810 ล้านครับเราก็คาดกำไรจะอยู่ที่ 873 ล้านบาทในปีนี้นะครับ โดยอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้รวมนะครับกำไรจากการขายตัว CK Power นะฮะเนื่องจากต้องรอราคาเสนอขาย IPO นะฮะซึ่งจะรู้ว่าจะต้องบันทึกกำไรอีกเท่าไหร่นะครับ บนวิธี Sum of the Parts นะครับ เราได้ปรับราคาพื้นฐานของตัว BECL ขึ้นเป็น 42 บาทนะครับ ก็ปรับคำแนะนำเราก็แนะนำนะครับทยอยซื้อนะครับในส่วนของตัว BECL นะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ